เชื่อไหมเจอกรณีแบบนี้หลายต่อหลายครั้งผมแนะนำเลยว่าให้คุณบอกพวก call center ว่าคุณได้โทรมาหาผมอาจารย์ช้างมือปราบ call center
สวัสดีครับผมโอ๊ค วี พี นะครับตอนนี้ผมได้รับเกียรติให้มาสัมภาษณ์แขกรับเชิญท่านพิเศษได้ถูกเชิญมาถึงโรงเรียนนายร้อยตำรวจที่สามพรานเลยนะครับผมอยู่กับท่านพันตำรวจโทธนันวัฒน์ธีรพัชยากุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโอ๊ค วี ไอ พี ครับ
ขออนุญาตเรียกชื่อตามเน็ตไอดอล TikTok อาจารย์ช้าง
ครับ
ตอนนี้คนติดตาม follow เยอะมาก
ครับผม
ที่มาที่ไปก่อนจะไปเรื่องเป็นเน็ตไอดอลและฉายามือปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยปัจจุบันนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่ครับ
ตำแหน่งปัจจุบันผมเป็นอาจารย์กลุ่มงานคณาจารย์คณะตำรวจศาสตร์โรงเรียนนายร้อยตำรวจครับซึ่งรับผิดชอบวิชาเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมวิชายุทธวิธีตำรวจการป้องกันปราบปรามยาเสพติด ครับ
แล้วไปไปมาไปเป็น แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปมีชื่อเสียงตรงนั้นได้ยังไงฮะอะไรเกิดขึ้น
ผมว่าจุดเริ่มต้นของผมคล้ายกับคนไทยทั้งประเทศคือคนไทยในประเทศนี้มีใครบ้างไหมครับ call center ยังไม่โทรหา
ไม่น่าจะมีครับผมโดนเดือนหนึ่งหลายรอบแล้ว
อืม ใช่บางคนเนี่ยวันหนึ่งโดนสามรอบยังมีเลย
ครับ
นะเช้ากลางวันเย็นดีไม่มีก่อนนอน <laughs> คือในส่วนตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ทุกคนก็เจอแหละครับแต่คราวนี้เนี่ยไอ้พวก call center โทรมาหาตำรวจอย่างผมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้กินหรอก เรารู้ทัน
ครับ
เพราะเราฟังดูเนี่ยมันไม่ใช่ละตอนแรกมาในรูปแบบ FedEx นะครับบริษัท FedEx แล้วก็ผมก็บังเอิญว่ามีโทรศัพท์อยู่เครื่องนึงแล้วก็มีโทรศัพท์อีกเครื่องวางไว้ด้วยก็เลยถือว่าโทรไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วย
ครับ
ก็สร้างคอนเทนต์ขำๆครับ มันเป็นความขำคือเราไปปั่นเขาไปปั่นเขาในแบบเขาไปไม่เป็นเนี่ยผมถามว่าอ่ะ FedEx ใช่ไหมครับใช่ FedEx ที่ว่ามีหนังเรื่อง Cast Away คนติดเกาะหรือเปล่าที่ทอมแฮงค์เล่น
ใช่ครับใช่ ดังมาก
ไอ้ทอมแฮงค์เนี่ยได้รางวัลออสการ์หรือรางวัลโนเบลเฮ้ยออสการ์สิ
ครับ
แล้วไอ้ call center ก็เลยงงใส่มันเกิดไม่ทันผมนะมันก็บอกว่าเออผมผมก็เลยถามว่าคุณแฮงค์ไปแล้วเหรอครับ เขาบอกค่ะแฮงค์แล้วค่ะแล้วมาวางสายไป นี่คือจุดเริ่มต้นคือแบบไอ้นั่นเนี่ยโพสต์ลงไปใน Facebook
ครับ
นะครับก็ได้คลิปฮาๆนะครับ เป็นนี้แหละคือจริงๆผมเนี่ยจะมีคนโทรมาทั้งวัน
ครับ
นะครับก็นี่แหละความเป็นอาจารย์ช้างเริ่มไม่มีความเป็นส่วนตัวแล้วแต่เราก็ถือว่าเราก็กินภาษีประชาชนนะครับก็ถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วย อืมอ่ะคราวนี้ต่อในเรื่องนั้นคือครั้งแรก ผมโพสต์ลงไปใน Facebook ของผู้กองเบนซ์
ครับ
ซึ่งผู้กองเบนซ์ก็เป็นลูกศิษย์ผม
ผู้กองเบนที่เป็นโค้ชนะฮะที่ดังๆอ่ะเดี๋ยวรับสายก่อนนะฮะ
เอาละ ใช่ใช่อ่ะโอเค คนของประชาชน
ครับ
พี่
ครับสวัสดีครับครับ
ครับพี่ ครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
อ๋อผมมาปรึกษาครับ
ครับผมคุยได้เลยครับ
พอดีผมไปทำแอปตัวหนึ่งครับมันบอกว่าเป็นสินเชื่อ
อืม
ออนไลน์แล้วก็เป็นบริษัท เอส จี Capital จำกัดครับ
อ่า คุณไปกู้เงินเขา
พอดีผม ใช่ครับ
ครับ
แล้วพอดีผมไปทำกู้เงินเขาแล้วก็บอกเขาบอกว่ามันต้องมีค่าโอนประกัน
อนุมัติ อืม คุณกู้เขาเท่าไหร่ครับ
ผมเลย แสนหนึ่งครับ
กู้แสนหนึ่งเขาขอเอ่อค่าธรรมเนียมหรือ
ค่าประกันนะครับ
เอ่อค่างวดค่าประกันเท่าไหร่ครับ
ค่าประกันเขาทำให้ผมเขาบอกว่าผมโอนไปหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยค่าประกันเก้าพันกว่าบาทครับ
หืม ค่าประกันเก้าพันแต่คุณโอนไปทั้งหมดหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย
ครับ
อ่าครับ
ทีนี้พอผมทำอะไรเสร็จหมดปุ๊บ แล้วผมก็ทำไอ้ ไอ้เขาเรียกสัญญาใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าไอ้หมายเลขไปรษณีย์ผมอ่ะมันผิด
หืม อ่าแล้วจริงๆคุณคุณส่งถูกไหมนะครับ
พอบัตรพอ พอดีผมว่าผมส่งถูกอยู่ครับ
อืม อ่ะโอเคผิดแล้วยังไงต่อ
แล้วก็บอกว่า แล้วก็บอกผมว่า แล้วผมเขาบอกที่แจ้งไงเรื่องของบริษัทเขา
ครับ
ทีนี้สมมติว่าเขาบอกว่าผมอะจิ้มลิงก์อีกทีนึงครับธนาคารแห่งประเทศไทยครับเขาส่งลิงก์มาให้ผมจิ้ม
อืม อืม
เขาส่งลิงก์ลิงก์มาปั๊บ เขาบอกว่าทางนู้นนะทางธนาคารเขาบอกว่าต้องยื่นยืนยันตัวเองอีกหมื่นหกพันนะครับ
อืม ยืนยันตัวเองอีกหมื่นหกพัน
ทีนี้ ใช่ครับนี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ยื่นไม่ทำสัญญาเขาจะมีไอ้ข้อความเขาเขียนว่าเหมือนข่มขู่ผมครับมีปปงตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม คือทั้งหมดที่คุณกล่าวมาผมเข้าใจแล้วคุณหมดไปเท่าไหร่ในเรื่องนี้
เพราะ ผมหมดไปแค่หมื่นกว่าบาทแล้วครับแต่ผมไม่กล้าโอนไปอีกครับอีกหมื่นหกครับ
อาจารย์เอาใกล้ๆไมค์เลย โอเคให้ท่านผู้ชมฟังด้วย
อืม ก็คือโดยสรุปอย่างนี้ครับสิ่งที่คุณพูดมามันคือกลลวงของมิจฉาชีพออนไลน์ ไม่ว่าที่จะบอกว่าเป็นไอบริษัทอะไรแคปิตอลของคุณหรือแม้กระทั่งธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
คือโดยหลักการกู้เงินในระบบธนาคารไม่มีสิ่งที่คุณว่าหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโดนหลอกแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คำถามคือตอนนี้คุณแจ้งความแล้วหรือยังครับ
อ๋อครับ ผมแจ้งตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดประมาณนี้นะครับแจ้งไว้แล้วครับ
แจ้งที่โรงพักหรือว่าแจ้งตำรวจไซเบอร์ครับ
ผมแจ้งโรงพักแล้วครับแล้วผมก็ไปค้นหาเบอร์โทรธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม อ่า
ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าให้แจ้งออนไลน์หนึ่งครับ
อ่าใช่
ที่ตำรวจไปออนไลน์ police ออนไลน์ครับ
ถูกครับเพราะว่าอันนั้นคือช่องทางของตำรวจไซเบอร์มันจะอายัดบัญชีได้เร็วกว่า
แล้วผม ครับแล้วผมก็โทรไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับแล้วก็สายยังไม่ว่างครับผมก็เลย
อืม call center ครับ
ใช่ครับผมก็เลยไม่ยังไม่ว่างเขาไม่ไม่ว่างรับสายผมเลยวางไว้ก่อน
อืม
ยังไม่โทรไปอีกครับ
คือโดยสรุปเนี่ยตอนนี้คุณถูกหลอกแล้วนะครับแต่การจะช่วยคุณได้นั้นอย่างที่หนึ่งคือคุณต้องแจ้งความออนไลน์เพื่อทำการอายัดบัญชีในเบื้องต้น นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมาว่ากันอีกทีว่าถ้าอายัดบัญชีม้าหรือบัญชีที่เปิดมาเพื่อใช้หลอกคนเนี่ย ถ้าอายัดได้มีเงินเหลือไหม แล้วต่อไปคือถ้ามีเงินเหลือก็ต้องดูว่ามีผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์บัญชีนี้กี่คน แล้วจะดำเนินคดีได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนแล้ว นะครับ
พอดี
แต่ผมจะบอกความจริงว่า
ครับ
ในท้ายที่สุดส่วนใหญ่เงินจะถูกโยกออกจากบัญชีรวดเร็วมากเช่นคุณโอนไปตอนนี้อีกประมาณสองนาทีถ้าเขารู้ว่าโอนคุณโอนแล้วนะหนึ่งถึงสองนาทีเงินนั้นจะถูกโอนออกไปแล้ว
ครับ
ถ้าโอนออกไปแล้วโอกาสที่จะได้คืนยากมากครับ
ครับพอดีครอบครัวแฟนผมถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมผมก็เลยโทรไปหาบริษัทบริษัทบอกยังไม่มี
ไม่มีอย่างอื่นไม่มีคือไอ้พวกบริษัทอะไรที่ว่าเนี่ยมันของปลอมทั้งนั้นคุณบางทีที่คุณโทรไปเนี่ย เราก็ยอมรับนะบางครั้งมันก็มีที่พำนักพักพิงหรือที่ทำการบริษัทอยู่ในประเทศไทยและบางครั้งมันก็อยู่ต่างประเทศ ถ้ามันอยู่ในประเทศไทยโอกาสที่เราจะทำการสืบสวนจับกุมก็มากขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเออมันจะทำได้ทุกกรณีเพราะพวกนี้มันฉลาด ต้องยอมรับว่ามันฉลาด มันมีกลลวงมีวิธีการหลายๆอย่าง คุณโทรผ่านโทรศัพท์หรือใช้ไลน์ครับ
ผมผมไปจิ้มลิงก์แล้วมันเป็นแอปไลน์ขึ้นมาครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นผมผมว่ามีโอกาสเป็นต่างชาติ
ทำไลน์
เออไม่ใช่ต่างชาติเป็นคนไทยเนี่ยแหละแต่อยู่ต่างประเทศ
ใช่ครับเขาเป็นคนไทยครับเขาจะมีโอคอมาคุยกับผมอยู่เลยครับ
อืม แล้วเขาก็จะกดดันคุณต่างๆนานาแล้วครับถ้าตราบใดที่คุณยังมีเงินตราบนั้นคุณก็ยังโดนกดดันและโดนหลอกได้จนเขารู้ว่าคุณไม่มีเงินหรือคุณไม่เอาแล้วจริงๆเชื่อไหมเจอกรณีแบบนี้หลายต่อหลายครั้งผมแนะนำเลยว่าให้คุณบอกพวก call center ว่าคุณได้โทรมาหาผมอาจารย์ช้างมือปราบ call center
ครับ
แล้วมันจะงงว่าผม
พอดีเนี่ย
<laughs> มันจะงงว่าผมคือใครแต่มันจะเริ่มตังหงิดตังหงิดแล้วว่าเอ้ยมีมีคนที่มาปราบตรงนี้โดยเฉพาะเหรอ
ครับผมว่าจะติดต่อทางทางไลน์ของอาจารย์ช้างนะครับแต่ว่าผมเป็นลงลิงก์ไม่เป็นในที่ติ๊กต็อกของอาจารย์นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือคือด้วยความที่มีคนติดต่อผมเยอะในแต่ละวันเนี่ยเป็นสิบเคสนะครับนะ
ครับ ครับ
ก็ตามที่ผมแนะนำแล้วกัน <laughs> พอดีตอนนี้กำลังอัดรายการ
เดี๋ยวขออนุญาตพูดกับพี่เขาหน่อยเนี่ย
อ่าได้ได้เดี๋ยวคุยกับคุณโอ๊ค วี ไอ พี นะครับ
อ่าสวัสดีครับคุณพี่
ครับผม
อ่าผมเป็นพิธีกรจากช่องยูทูบเบอร์ผมกำลังสัมภาษณ์อาจารย์เรื่องปัญหา call center นะครับพอดีคุณพี่โทรมาเนี่ยจะขออนุญาตอ่าเอาของพี่แพร่ภาพออกอากาศได้ไหมครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับท่านผู้ชมครับ
ได้พี่ผมก็เสียไปเหมือนกันนะครับ
ครับเพราะว่าข้อมูลที่พี่กำลังคุยเนี่ยพอดีเสียงพี่เข้าไปในไมโครโฟนไงฮะ ผมเลยอยากว่าจะเอาตรงนี้ขออนุญาตพี่ก่อนว่าเอาออกอากาศใน อี พี เนี้ยจะมีเสียงของพี่ระหว่างที่โทรมานี่คือเหตุการณ์สดนะท่านผู้ชมระหว่างที่ผมกำลังสัมภาษณ์ท่านเนี่ยไม่ได้เตรียมอาจารย์ช้างมีมีสายนี้เข้ามานะครับแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วผมก็ได้เอาไมโครโฟนในจ่อไว้เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ดูรายการจะได้รู้ขั้นตอนของการหลอกพวกนี้ว่าเขาหลอกยังไงอันนี้แค่เป็นหนึ่งในหลายๆเคสนะครับขอขออนุญาตพี่นะครับเอาออกรายการนะครับพี่
ไม่ได้เตรียม ใช่
ครับครับ
ครับอ่ะคุยกับอาจารย์
ครับโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเอ่อคุณก็โทรเข้ามาหรือ add ไลน์ที่เบอร์ผมได้ นะครับ
ครับครับผมเนี่ยไล่ไปครับไปขอคำปรึกษาครับ
อ่า ได้ ได้ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์รายการต่อครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ไงท่านผู้ชมฮะไม่ได้เตรียมนะผมกำลังมามาขอคำแนะนำอาจารย์ช้างเรื่องปัญหาที่โดน
สดจริงๆ
call center หลอกก็เนี่ยประชาชนก็โทรเข้ามาหาอาจารย์ช้างเพราะอาจารย์ช้างได้ให้เบอร์
ใช่
สาธารณะไว้เลยนะครับใครที่เดือดร้อนเนี่ย แล้วยังไงต่อครับเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
ก็จากที่ปั่น
ครับ
เรามันไม่ได้จบแค่นั้นคือมันก็ยังมีเคส call center โทรเข้ามาหาเราจนเรารู้สึกว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่เขาอยากหลอกเรานะ
ครับ
จนมันมีสายโทรศัพท์สายหนึ่งเป็นผู้หญิงโทรมา
ครับ
ด้วยน้ำเสียงแบบความไม่มั่นใจคุยตะกุกตะกักและส่อแสดงให้เห็นว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างในใจ ผมจึงได้ใช้จิตวิทยา
ครับ
แล้วก็เค้นความความจริงของเขาออกมาว่ามันคืออะไร
ครับ
แต่สิ่งที่เขาบอกผมก็คือเขาเคยโทรมาแล้วเจอใครหลายๆคนเนี่ยพูดในลักษณะแบบนี้
ครับ
ว่าจะหาทางช่วยแต่ก็ไม่เห็นจะช่วยได้แต่ผมบอกกับเขาครับ นั่นไม่ใช่ผม ถ้าเป็นผมผมจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยเขาออกมาให้ได้
ครับ
แต่เราก็ต้องหาช่องทางในการที่ให้เขาสื่อสารกลับมาผมก็บอกว่าการที่คุณโทรมาหาเบอร์ผมได้เนี่ยแสดงว่าคุณต้องรู้เบอร์เบอร์นี้เพราะฉะนั้นคุณเก็บเบอร์นี้ไว้ผมรู้ว่าณขณะนั้นมันอาจจะมีการบันทึกเสียงหรือแอบฟังโทรศัพท์ผมก็เลยไม่คิดว่าเอ่อจะเป็นเรื่องที่ดีในการที่จะพูดโต้ตอบกับเขาในขณะนั้น แล้วผมจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังนะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปแต่คราวนี้เนี่ย มันสัมผัสอะไรได้บางอย่างว่าเขาน่าจะอยู่ในฐานะที่ลำบาก แล้วผมก็คิดว่าวันหนึ่งเขาต้องติดต่อกลับมา และแล้วหลังจากนั้นก็มีการติดต่อกลับมาจริง
อาจารย์กำลังรู้สึกว่าที่เขาก็อักกระอ่วนเนี่ยคือใจหนึ่งเขาก็อาจจะมีคุณธรรมไม่อยากทำ
ๆใช่
อีกใจหนึ่งก็คือน่าจะถูกกักขังอยู่ในที่ที่หนึ่งที่มีเหมือนกับมีผู้ที่มีอิทธิพลบล็อกเอาไว้อยู่
ถูก ใช่คำพูดเขาสื่อแบบคุณโอ๊คพูดเลย
ครับ
คือเขาบอกว่าถ้าคุณทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ย คุณก็ต้องมีใครที่ใหญ่กว่าที่จะคอยที่จะแบบโปรเทคคุณเนี่ย
ครับ
หรือพูดง่ายๆภาษาแบบบ้านๆแล้วคุ้มกะลาหัว
ครับเป็นแบบ
คือจะทำผิดกฎหมายในประเทศถึงถึงแม้จะไม่ใช่ประเทศไทยคืออยู่ต่างประเทศมันก็ต้องมีนายใหญ่มีมาเฟียมีบอสที่คอยคุมอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับก็เป็นในลักษณะแบบนั้น
แล้ว ที่อาจารย์เจอที่ก่อนที่จะไปปราบปรามได้เนี่ยนะก่อนที่จะไปช่วยเหลือมาได้เนี่ยครับก่อนหน้านั้นอาจารย์ได้รับการร้องเรียนอย่างนี้มาเยอะไหมฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าผมติดตามข่าวแล้วผมรู้ว่าปัญหา
ครับ
call center เป็นปัญหาที่ใหญ่ แต่คราวนี้เนี่ยถามว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงคือหน่วยงานไหนผมก็ไม่รู้นะเพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ย ทางตำรวจเราก็มีหลายหน่วยงานหรือแม้กระทั่งในส่วนของเอ่อกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศที่เขาดูแลเรื่องการสื่อสาร
ครับ
หรือแม้กระทั่งในส่วนของพวกเอ่อ เรื่องเกี่ยวกับเงินทองทองเรื่องการฟอกเงินปปงหรืออะไรต่างๆนะ
ครับ
มันเกี่ยวข้องกันหมดเนี่ยแต่ทำไมปัญหามันแก้ไม่ได้สักทีเพราะผมว่ายังไม่มีใครจริงจังที่จะแก้ปัญหานี้
ครับ
และไม่มีเจ้าภาพและไม่มีการประสานความร่วมมือกัน ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมทำในการแก้ปัญหาเนี่ยผมบอกนะผมไม่ได้คิดเลยว่าผมทำในฐานะตำรวจ แต่ผมเนี่ยคิดในแบบว่าถ้าผมเป็นประชาชนคนหนึ่งแล้วเราสัมผัสว่ามันเห็นปัญหาแบบนี้ ผมจะทำได้ไหมถ้าผมทำได้ผมก็จะเป็นตัวอย่างของประชาชนชาวไทยที่ สามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหา call center ได้เพราะความเป็นอาจารย์นะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าผมไม่มีลูกน้อง
ครับ
ผมไม่มีกองเอ่อผมไม่มีกำลังพลที่จะใช้งานหรือสั่งให้เขาไปสืบสวนได้ ผมมีแค่อาวุธอย่างเดียวคือปากในการพูดในการประสานงาน ซึ่งอาวุธเนี่ยในส่วนตรงนี้ปากคนเนี่ยมันสามารถพูดให้คนเนี่ยเอ่อเกิดความสุขเกิดความทุกข์เกิดความสำเร็จเกิดความล้มเหลวมันทำได้หมดหรือการเจรจาทางการทูตก็ใช้ปากคุย
ครับ
ซึ่งปัญหานี่มันเป็นปัญหาแล้ว ต้องเรียกว่าปัญหาระดับประเทศ ซึ่งมันไม่ได้สามารถที่จะใช้กฎหมายไทยไปจับกุมผู้กระทำความผิดที่อยู่ต่างประเทศได้โดยเฉพาะกลุ่มแก๊งเนี้ยอยู่ที่กัมพูชา
ทำไมถึงไปรู้ว่าอยู่ที่กัมพูชาครับเกิด
ก็จากการสืบสวนนะครับแล้วคราวนี้เนี่ย ด้วยความที่ มันมีผู้หญิงที่เป็นเหยื่อ call center เนี่ยเขาโทรมา แล้วเขาให้รายละเอียด add ไลน์ส่งข้อมูลทำให้เรารู้พิกัดที่ชัดเจนว่ากลุ่มแก๊งเนี่ยอยู่ในประเทศกัมพูชา ที่เมืองศรีหนุวิล
โอ้โห
นะครับ
ครับ
แล้วก็ หนึ่งในนั้นในเคสที่เราทำการช่วยเหลือเนี่ยถ้าคุณโอ๊คจำได้มันมีน้องอยู่คนหนึ่งเขาทำการไลฟ์สดเพื่อขอความช่วยเหลือเขาเพิ่งโดนหลอกไปเมื่อช่วงประมาณต้นเดือนมิถุนายน นะครับแต่ว่าเขามาทำการไลฟ์สดประมาณวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนถ้าผมจำไม่ผิดจนเกิดปฏิบัติการการช่วยเหลือเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบมิถุนายน
เขาไลฟ์ที่กัมพูชา
ไลฟ์ที่กัมพูชา เขาไลฟ์แบบว่าเหมือนเขาหมดหนทางที่จะต่อสู้แล้วเขาเขาจะหนีตายแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยเขาได้แล้วเขารู้สึกว่าการไลฟ์ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยผ่าน Facebook เนี่ยคือช่องทางเดียวที่จะทำให้คนเขารู้
โอ้
ว่าเขายังยังมีชีวิตอยู่และเขาอยู่ที่นี่เขาต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
ซึ่งไลฟ์นั้นน่ะทำให้คนคนในประเทศไทยเราได้เห็นได้เห็นความโหดร้ายทารุณของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
แล้วก็คราวนี้เนี่ยที่มันน่าเจ็บปวดอยู่อย่างคือ ตำรวจของที่นั่นเขาก็เห็นไลฟ์นี้ แทนที่เขาเห็นไลฟ์นี้เขาจะไปช่วยคนไทยไม่ใช่ครับ เขาเอาโทรศัพท์เนี่ย ที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่เอาไปให้รอปอภอที่คุมตึกตึกนั้น
ครับ
ให้ดูว่าคนไทยที่อยู่ในตึกนั้นเนี่ย
กำลังไล่อยู่
กำลังไลฟ์อยู่ แล้วคุณคิดดูว่าชะตากรรมของเด็กคนนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ได้เข้าไปช่วยตอนนั้นนะครับ
ครับ
คือไม่ใช่ว่าไอ้คำว่าเราเข้าไปช่วยคือผมบุกเข้าไปช่วยไม่ใช่แต่กำลังพูดว่าเพราะเรามีการประสานงานอย่างเป็นขั้นตอนจนกระทั่ง มันเข้าถึง กระบวนการที่ใกล้เคียงกับความสำเร็จแล้วคือมีตำรวจของไทยเราเนี่ยไปฝังตัวอยู่ในพื้นที่แล้ว แล้วก็มีความพร้อมที่จะจะเข้า ทำการตรวจค้นจับกุมได้
ครับ
โดยอาศัยตำรวจกัมพูชาที่ร่วมมือกัน อะไรทำนองนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ย เมื่อเรามีความพร้อมแล้วเรากดดันทางนู้นให้ช่วยเหลือเราเพราะมันก็ต้องเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ครับ
นะครับ
อาจารย์เล่าได้ไหมว่าช่วงที่เราทำการประสานต่างๆเพื่อจะเข้าไปช่วยเหลือน้องหรือว่าเหยื่อคนไทยนะฮะอาจจะมีหลายคนเลยนะครับ
ครับ
อาจารย์ได้ประสานตรงหน่วยไหนมาฮะเราจะได้ให้เครดิตเขาหน่อยตรงนี้
อ่าโอเคคืออย่างนี้ด้วยความที่เคสนี้มันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคุณโอ๊คคิดว่าเด็กที่ไปทำงานพวกนี้อายุน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คนไปทำงาน
สิบสิบเก้ายี่สิบ
น่าจะสิบเก้า ยี่สิบแต่ในความเป็นจริงมีอายุสิบห้าอยู่ในกลุ่มนี้
โอ้โห
สองคน
ครับ
นะครับแล้วที่เหลือก็สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเป็นหลักมีอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอยู่แค่คู่เดียวเป็นแฟนกัน
ครับ
แต่ในสิบแปดคนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็กและเด็กบางคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับสมองคือเป็นออทิสติก
หืม
ถูกครับคือจริงๆเนี่ยผมบอกเลยนะเขาไม่ได้โฟกัสการเอาเด็กพวกนี้ไปทำงาน
ครับ
แต่เด็กพวกนี้อยู่ในกลุ่มของสินค้าที่เป็นขบวนการการค้ามนุษย์
โอ้โห
เขาไม่ได้สนใจนะครับว่าเอาไปเด็กหนึ่งคนต้องไปทำงานไปหลอกคนได้เป็น call center แต่ถ้าได้ก็ดีจะได้ไปทำงานให้เขาแต่ถ้าทำไม่ได้วิธีการของเขาคือเขาจะทำการขายต่อขายต่อในแบบที่มีกำไร นะครับ
ฉะนั้นฉะนั้นผู้ซื้อจะเอาไปทำภรรยาจะเอาไปใช้แรงงานได้หมดเลย
ได้หมดได้หมด
เหมือนกับซื้อสินค้ามาชิ้นหนึ่งฉันเป็นเจ้าของแล้วฉันทำอะไรก็ได้
เหมือนทาส ถูก ใช่
โอ้โหนี่แล้ว ผู้ปกครองคนเหล่านั้นอาจารย์หลังจากสืบทราบมาแล้วมันหรือเรื่องไปทีละขั้นตอนก่อน
คือ คือมันหลายอย่างฮะในเรื่องของผู้ปกครองเนี่ย
ครับ
ผมได้คุยกับพ่อแม่ของเด็กทุกคน
ครับ
ผมมีไอในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่ได้จากผู้ปกครองก่อนจะเข้าช่วยเหลือ
ครับ
เราคุยละเอียดมากๆโดยเฉพาะกับคุณแม่ของน้องที่อายุสิบห้าปีเพราะลูกเขาเล็กมาก
ครับ
ครับแล้วอยู่ในวัยเรียนด้วย แล้วเขาก็ส่งข้อมูลให้ผมทั้งหมดว่าเรื่องราวมันมีอะไรเป็นยังไงมายังไง เขาบอกว่าเด็กกลุ่มนี้ ได้รับการชักชวนจากในแอปพลิเคชัน Facebook มีโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องการไปทำงานต่างประเทศโดยบอกว่างานสบายรายได้ดี ถามว่าให้ไปเป็นอะไรเขาบอกให้ไปเป็นเป็นแอดมินเกมเกมออนไลน์
อ่าโหเจอบ่อย ทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่ครับอืม
ใช่ คือตรงนี้นะต้องบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับว่าการไปทำงาน call center เนี่ยไม่ใช่ทุกคนสมัครใจเพื่อจะไปทำเขาเองอาจจะไม่รู้เลยเลยด้วยซ้ำว่าหน้างานจริงๆที่เขาต้องไปทำคืองานอะไรแต่ประเด็นมันมีอยู่แค่อย่างเดียวครับที่ผมอยากจะกราบขอร้องพี่น้องคนไทยทั้งประเทศว่า งานแบบนี้สิ่งที่เขาเสนอมามันจะไม่สำเร็จแน่ถ้าคุณไม่คิดจะไปทำงานต่างประเทศแบบผิดกฎหมาย
อืม
มันต้องมี
ครับ
มันต้องมีแรงจูงใจอย่างที่หนึ่งก่อนว่าอยากไปทำงานต่างประเทศเพราะเห็นว่างานสบายรายได้ดีมีสวัสดิการ ถามตรงๆครับถ้างานมันดีจริงพ่อแม่พี่น้องกัมพูชาเมียนมาลาวมาทำงานประเทศไทยทำไมครับ
ทำไมเขาไม่ทำกันเอง
ถูก เรื่องแค่นี้มันก็ตอบโจทย์ง่ายๆ
ครับ
แล้วพวกนี้เนี่ยบอกว่าข้ามประเทศเนี่ย มีพาสปอร์ตหรือยังมีหนังสือเดินทางไหมมี work permit ไหม คำตอบคือไม่ต้องใช้
อ้าวไปยังไงครับนี่
เขาเขาบอกว่าเขาเตรียมให้หมด
อ๋อโอ้โหขายฝันเลย
นี่ไง คือถ้าเจอแบบนี้เมื่อไหร่บอกได้เลยฮะคุณโดนหลอกแน่นอนถูก
ขายขายฝันแล้ว
นี่แหละคือปัญหาที่ผมบอกว่าคือ การที่ใครสักคนหนึ่งจะมารับผิดชอบงานนี้มันเป็นเรื่องที่หนักและใหญ่มาก
ครับ
แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ผมน่าจะทำได้ที่ผมมองเห็นนะ ผมเนี่ย อาจจะไม่ใช่มือปราบตัวจริงในเรื่องของการจับปืนออกไปลุยไปสู้แต่ผมเนี่ยถือไมโครโฟนผมมีปากเป็นอาวุธเพราะฉะนั้นผมว่าผมเอาจุดเด่นตรงนี้มาแก้ไขปัญหาดีกว่า
ครับ ครับ
เหมือนกับว่าจริงๆเนี่ยอย่างเช่นปัญหายาเสพติดผมยกตัวอย่างตัวคุณโอ๊คอย่างนี้ว่า
ครับ
ปัญหายาเสพติดเนี่ยมีไหมครับมือปราบยาเสพติดที่เก่งๆเป็นฉายามือปราบยาเสพติด
มีมีหลายท่าน
มีมีหลายท่าน แล้ววันหนึ่งเมื่อท่านทำงานถึงจุดจุดหนึ่งท่านก็ต้องเกษียณ
ครับ
นะครับแต่ยาเสพติดยังอยู่ และยังอยู่ต่อไปอีกยาวนานเพราะอะไรเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุแต่เราไปตามที่ปลายเหตุเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ป้องกันแต่เราเน้นในเรื่องของการปราบปรามไม่มีไม่ค่อยจะมีใครให้ความสำคัญเรื่องการป้องกัน
ครับ
ตำรวจที่เป็นวิทยากรตำรวจที่พูดเก่งๆเนี่ย ผมก็เห็นนะแต่ไม่ได้รับการส่งเสริม ซึ่งคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดคือมีครูแดที่ว่าอบรมเกี่ยวกับยาเสพติดให้เด็กเยาวชนในสถานศึกษาเงี้ย
ครับ
เขาเก่งๆกันเยอะแต่เก่งแบบ พูดตรงๆนะฮะมันไม่ใช่งานปราบนะมันไม่ใช่งานโชว์มันไม่มีผลงานเป็นตัวชี้วัด เขาจะได้สองขั้นได้อะไรก็ยากงานที่เขาทำออกไปสตาร์ทรถก็ต้องใช้น้ำมันใช้เงินส่วนตัวจะทำสื่อก็ต้องใช้เงินส่วนตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจึงไม่ค่อยเกิดผลแต่ผมบอกเลยว่าไอ้สิ่งนี้ที่ผมตั้งใจทำเนี่ยผมใช้ทรัพยากรส่วนตัวใช้เงินตัวเองผมไม่สนใจเลยเพราะผมถือว่าผมเนี่ยพอจะมีทุนทรัพย์มีกำลังทรัพย์
ครับ
แล้วก็มีแรงกายแรงใจที่อยากทำงานตรงนี้ดังนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยผมจึงมีความตั้งใจมากๆว่า ผมมองเห็นโอกาส ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารแบบสาธารณะฟรีๆ
ครับ
ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเวลาออกอากาศไม่ต้องไปติดต่อช่องรายการไม่ต้องติดต่อสำนักข่าว
ครับ
คุณโอ๊คคิดดูผมเนี่ยทำงานวันนั้นน่ะ ประสบความสำเร็จนะ นักข่าวก็ไม่ได้มาสัมภาษณ์ทั้งที่เราอยู่เบื้องหลังผมไม่ได้น้อยใจหรืออะไรแต่นั่นคือมันเป็นงานของเขาไง
ครับ
เขาขายข่าวเขาทำธุรกิจ เกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารข่าวมันต้องขายได้สัมภาษณ์คนโนเนมแบบผมเนี่ย คนไม่ดังพูดอะไรใครเขาก็ไม่ได้ยินเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าเฮ้ย
ครับ
เราต้องสร้างตัวตนให้คนรู้จัก เราจะต้องประกาศสงครามกับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่าเราเอาจริงนะเราจะไม่หยุดเราจะให้ข้อมูลอย่างเงี้ย
ครับ
ผมอยากจะรู้ซิว่าถ้าผมทำอย่างเงี้ยทุกวันให้ข้อมูลสร้างคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอแล้วก็พูดไลฟ์สดเกี่ยวกับปัญหาเนี้ยผมจะพูดอย่างต่อเนื่องผมดูซิว่าปัญหาเนี้ยมันจะดีขึ้นไหมมันจะหมดไปไหม
ครับ
คือทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่นคือเรื่องของอนาคตแต่อย่างน้อยวันนี้ผมได้ลงมือทำ
ครับ
แล้วผมอยากจะเป็นตัวอย่างเพราะจริงๆเนี่ยในสถาบันแห่งนี้เรามีลูกศิษย์ที่ผลิตออกไปทุกๆปีแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นล้วนจะเป็นเด็กเด็กที่มีความรู้ความสามารถเด็กอัจฉริยะทั้งนั้นนะครับเก่งทั้งการเรียนเก่งทั้งการกีฬาการฝึกรวมถึงเรื่อง ไอ ที พวกนี้เด็กเด็กพวกนี้เก่งผมก็เลยอยากเป็นต้นแบบต้นแบบที่ว่า อยากให้น้องๆเขาเห็นว่าขนาดอาจารย์เนี่ยไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงแต่ยังจิตอาสาช่วยสังคม
ครับ
แล้วก็เนี่ย feedback ในทางที่กลับมาสังคมตอบรับเนี่ย แต่คราวนี้เนี่ยมันจะต้องมีศิลปะในการสื่อสารการถ่ายทอดมันเหมือนกับการเดี่ยวไมโครโฟนนะฮะ
ครับ
พี่โน้ตอุดมสามารถยืนบนเวทีได้นานเพราะอะไรเพราะคนดูสนุก
ครับ
เขาไม่ได้พูดเรื่องเดียวเขาจะต้องมีการสร้างสีสันให้เกิดขึ้น เหมือนกันในช่อง TikTok ของผมเนี่ยผมคิดแล้ว มันจะไม่ใช่การให้ความรู้ในเรื่องของ call center หรือเป็นช่องที่ตำรวจจ๋าเหมือนเอาอะไรอะกองสารนิเทศมาประชาสัมพันธ์เนี้ย ถามว่าอย่างนั้นเนี่ยใครเขาจะฟังใครจะติดตามถูกเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันรู้สึกหลากหลายวาไรตี้และทำให้เขาเข้าใจว่าชีวิตตำรวจมันเป็นแบบนี้
ไม่มีหรอกครับไม่มีคนดูใช่ ครับ
มันไม่จำเป็นว่าจะต้องถือปืนยืนแอคหรือว่าไปโบกรถตามสี่แยก
ครับ
ถึงจะเป็นตำรวจคือตำรวจก็มนุษย์คนหนึ่งอะครับก็คือประชาชนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตมีความรักโลภโกรธหลงแต่เรามีสติในการควบคุมให้มันอยู่
ครับ
แล้วเราก็มีประชาชนเนี่ยเป็นสักขีพยานในการดำเนินชีวิตว่าเราก็ต้องเป็นคนดีไม่งั้นเขาก็ไม่ติดตาม
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็จะจึงเป็นความหลากหลายของช่องที่ผมทำขึ้นใน TikTok
ครับ
ที่มีชื่อว่าอาจารย์ช้างมือปราบ call center
นี่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ
ครับถูกต้องคือ มันจะต้องเอ่อเหมือนเป็นการตลาดอย่างหนึ่ง
ครับ
การสร้างแบรนด์การสร้างตัวตนการสร้างชื่ออย่างเงี้ยให้คนจดจำ
อ่ะอย่างนี้ฮะก็เหมือนกับอาจารย์กำลังสื่อว่า ธรรมะทุกวันนี้เยาวชนวัยรุ่นไม่ฟังทำไมต้องมีพระอดีตพระที่เป็นตลกตลกที่ต้องมีสอดแทรกเรื่องตลกเข้าไป
ครับ ใช่ ถูก
คนดูกันเป็นล้านๆเห็นไหมฮะ
ใช่
อาจารย์ก็เลยบอกว่าตำรวจเนี่ยเอาตรงพี่น้องประชาชนไทยเกลียด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ใช่
ถ้าถามว่าถ้าอาจารย์เป็นตำรวจแล้วจะมาพูดวิชาการเนี่ยยิ่งไม่มีใครดูอาจารย์ก็เลยใส่สีสันเข้าไปนะว่าตำรวจเองก็เข้าถึงประชาชน
ใช่ ใช่ ถูก
มีการดีดกีตาร์ร้องเพลงด้วยมีการเล่น
ใช่ มีทุกอย่าง
มุกมึกเหมือนที่ประชาชนเล่นกันอ่ะให้รู้ว่าอาจารย์ก็เล่นเหมือนคนธรรมดาทั่วไป
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ เพื่อเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้
ใช่
อ่า
และให้เขาติดตามให้เขาไม่เบื่อ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดไม่ใช่ปัดมาเจออาจารย์ช้างก็เป็นอะไรว่าสาระเกี่ยว call center
อ่าวิชาการ
แล้วก็มาแถลงผลคดี แล้วก็มาเล่าว่าเออตำรวจทำอะไรบ้างเหมือนการ พี อาร์ในในแบบว่าอวยตำรวจ
ครับ
ผมบอกเลยประชาชนไม่ไม่โอเค
ครับ
ผมว่าถ้าผมเนี่ยพูดความจริงให้ประชาชนฟังถึงสถานการณ์
ครับ
แล้วก็ให้กำลังใจตำรวจที่เป็นเพื่อนร่วมงานเหมือนผมเป็นคนกลางที่เชื่อมระหว่างประชาชนกับตำรวจ
ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำ
ครับ
แล้วก็สอดแทรกความเป็นตัวเองเข้าไปในหัวใจประชาชน คือผมบอกตรงนะ เป้าหมายสูงสุดในการทำช่องคือผมอยากให้เป็นตำรวจที่ประชาชนรักทั้งประเทศ ในส่วนของ TikTok เนี่ย ผมใช้เวลา สิบห้า วันแรก มีผู้ติดตาม หกหมื่น คน
โอ้โห
และอย่างเมื่อวานเนี่ยผมโพสต์คลิปเป็นไวรัล คลิปเดียวมีคนดู สอง ล้านวิว
อ่ามันเป็นช่องทางที่ไปเร็วมาก
ใช่พอ สอง ล้านวิวปั๊บ เลยมีคนเข้ามาติดตาม follow เป็นเพื่อน สองหมื่น คน
ครับ
โดยผมไม่ต้องไปแบบไลฟ์เรียกแขกแบบกระกระตือรือร้นออก action อะไรมากมาย ผมว่าคอนเทนต์เนี่ยถ้ามันมีประโยชน์ มันก็จะมีสิ่งที่เป็น feedback กลับมาอยู่แล้ว
ครับ
สำหรับน้องๆทุกคนนะครับ จงอย่าลืมอุดมการณ์ที่โรงเรียนเคยสอนมา จบไปเราอาจจะเจอสภาพแวดล้อม อาจจะเจอความกดดัน อาจจะเจอสิ่งต่างๆ หลายๆ อย่าง แต่ให้จำบรรยากาศหรือความรู้สึกตอนที่เราอยู่สถานที่แห่งนี้ ว่าเราเคยเรียนยังไง เคยฝึกยังไงครูบาอาจารย์สอนเรายังไง จบไปก็อยากให้เอาไปใช้และรับใช้ประชาชนครับ
ปัจจุบันการใช้ชีวิตเดินทางท่องเที่ยวแบบ outdoor เป็นที่นิยมอย่างมาก อุปกรณ์ท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องสำคัญ ที่จะทำให้การพักผ่อนอย่างมีความสุข ปลอดภัย และมีรสนิยมร่วมสมัย เฟรนแคมป์ขอเสนอ Rooftop เต็นท์ เต็นท์คุณภาพให้ทุกคนได้สัมผัสของจริง ใช้วัสดุคุณภาพผลิตจากโรงงานมาตรฐาน มีขนาดครอบครัว สองจุดหนึ่ง เมตร นอนได้ สามถึงสี่ คน กว้าง ขวาง โปร่งโล่ง นอนสบาย และขนาดคู่รัก หนึ่งจุดหก เมตร นอนได้ สองถึงสาม คน กระทัดรัด น้ำหนักเบา กางเก็บได้ง่ายๆ สินค้ารับประกันความพอใจ คุณจะไม่ผิดหวังเลยกับเฟนแคมป์